รู้สึกพอใจไหมไม่มีข้าวดีด
ไม่พอใจครับ
อ่าพอใจนะ
ครับ
อ่าไม่มีข้าวดีดเลย
มีแต่มันไม่เยอะครับ
ไม่เยอะเมื่อก่อนนี่เยอะไหม
คนเยอะครับ
โอ้ต้องตัดหลายรอบเลย
ครับ
โอ้โหตัดรอบไหนมั่งตอน
ตอนตอนเล็กก็มา
ตอนเล็กก็ตัด
ตอนเล็ก
อ่า
ประมาณเดือนก็ตัด
ตัด
อ่า
อ่า
อีกก่อนก่อนก่อนเข้าออกรวงก็ตัดเที่ยวตัดประมาณสามเที่ยวครับ
ตัดอีก โอ้แล้วจะใครจ้างตัดไหมหรือตัดเอง
จ้างจ้างเขา
โอ้เสียเวลาเสียเงินไปจ้างเขาอีก
ครับ
โอ้โหเห็นไหมอันนี้ประหยัดไปสามรอบไม่ตัดเลย
ครับ
โอ้โหดีใจไหมเงี้ย
ดีใจครับ
<laughs> ดีใจดีใจโอ้นี่ครับ นี่ครับพี่น้องครับ ลุงเขียวเที่ยวทุ่งพาพี่น้องมาชมนา ที่พืชอุดมคลองสิบสามนะครับของลุง ชุมพรนะครับเอาใบหยกมาใช้รอบหนึ่งแล้วตอนนี้ก็ เอามาใส่รอบที่สองครับข้าวอายุสองเดือนกขแปดห้าครับพี่น้องครับเดี๋ยวกลับหน้ากล้องให้ดูโอ้อย่างงามเลยครับพี่น้องครับ โอ้โหแปลงนี้สวยมากเลยอันนี้กี่ไร่เนี่ย
ทั้งหมดหกสิบครับ
ทั้งหมดหกสิบเลยนะ อ๋อเราเราปล่อยน้ำมาตามคลอง
ทุบใส่ครับ
เอออ๋อเนี่ยครับเป็นคลองกลางนี่เลยเกินไปเนี่ยมันก็จะเกิดอ่า มันไม่แตกกอเยอะเพราะว่ามันหนาเกินมันแตกกอไม่ได้
สองถังครึ่งนะ
<laughs> เออ สองถังต่อไร่นะ
ครับ
อ่าทำไมอ่าถึงหว่านหนาจังอ่ะ
เขาเขาบอกให้หวานหนาข้าวมันเบา
อ๋อ เออไปดูข้าวเลยลูก <laughs> อ๋อเขาบอกให้หว่านหนามันก็หนาหนาปึ๊ดเลย
คนคนคนหวาน
ก็คนหว่านเขาบอก
ครับ
เขาไม่นึกว่ามันจะขึ้นเยอะขนาดนี้มั้ง
ครับ
โอ้แต่มันขึ้นเยอะมันเบียดกันอุตลุดเลยเนี่ย
เนี่ย
นะรู้สึกว่าหนามากเลยดูสิ
เนี่ย
มันหนาจน เนี่ย <laughs> แต่ก็งามอยู่ นี่เพิ่งเอาน้ำเข้า
เวลาข้าจะใส่ปุ๋ยเที่ยวสอง
อ๋อจะใส่ปุ๋ยรอบสอง
ครับ
ทีนี้ก็เขียวปึ๊ดแล้วทีเนี้ยใส่ใบหยกเอาใบหยกมาส่ง
ครับ ครับ
อ่าตอนนี้ปรากฏว่าข้าวดีดหายไปไม่ได้ตัดนะครับแล้วก็เหลือหญ้าพุ่มพวงนิดหน่อย ตอนนี้อ่าฉีดยาฆ่าหญ้าก็เลยข้าวข้าวบางส่วนก็ชะงักไป แต่ก็ถือว่าดีไม่มีข้าวดีดเนาะ
ครับ
พี่น้องครับดูครับ
เม็ดเดียวไหม
ดีใจมากเลยอ่ะ
นะนวด
เออดูดูดูไปดูกอข้าว นี่ครับกอข้าว
ต้องเอามือขุด
เออโอ้โหรากมัน
ไม่งั้นเอามันไม่ขึ้น
มันแข็งขนาดนี้เลยต้นแข็งเป๊ะเลยครับพี่น้องครับ ดูดูดูต้นมันแข็งมากเลย ลำต้นแข็งเป๊ะโอ้โหมันแตกกอ
แตกเยอะ
ใช่
กอใหญ่มากเลยอ่ะเพราะอะไรเพราะว่ามันได้แร่ธาตุอาหารที่ดีสมบูรณ์ไง เออแตกกอเยอะมากเลย
ดูลากมัน
อ่าอ่า
ต้องเอามือขุด ไม่ไม่เอามือขุดดึงไม่ขึ้นหมดติดเลย
อ่า นั่นไง
เนี่ย
โอ้โหนะครับนี่ครับเห็นไหมครับดี
ต้องเอามือขุด
อ้าวดำคืน
ดึงเข้าก่อน
เออโอ้โหนี่ครับพี่น้องครับ งามมากจริงๆหนาปึ๊ดโอ้โหตรงนี้ มีปลาช่อนไหมเนี่ย
ไม่รู้ใช่หรือเปล่า
โอ้โหตรงนี้นะ
เนี่ยดู
งามมากเลยตรงเนี้ย
รากโอ้โหรากเดินดีทั้งขุด
เออ
เนี่ย ขนาดที่อยู่บนหัวคันนา
โอ้โห
รากเพียบเลย
เนี่ย รากเยอะมาก
รากเดินดี
โอ้โหงามมากงามมากพี่น้องครับ
แต่ต้นมันต้นต้นมันใหญ่ต้นมันแบน
นี่ตรงเนี้ย
ใช่
โอ้โห
ปีแล้วไม่ค่อยสูงมาก
เออ แปดห้านะไม่แปดห้า
ไอ้ใบหยกไม่สูงมาก
โอ้โหพี่น้องครับ โอ้แมนมาดูตรงนี้เนี่ยงามมากเลยอ่ะ
เออที่ ไปเรื่องมันที่อะไรแค่ที่ จ่อให้ ได้ได้สองเกียร์จริงเปล่า
โอ้โหอย่างงามครับพี่น้องครับ
รู้เลยแล้วต้อง
ตรงนี้งามมากเลย
สองไม่เหรอว่าโดน
ขาดสิบกิโลสองตัน
เขียวใบตั้งครับพี่น้องครับเขียวใบตั้ง
อันนี้เรื่องจริงก็เลยจะถามถามว่าจริงหรือเปล่า
นี่นะฮะ